สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับกุ้งสายซิ่งอยู่แล้วครับ วันนี้เราจะเอาดินไปพูนที่กันครับ เขาจะยกบ้านกันครับ แล้วเราไปกันเลยครับ มาดูผลงานกันครับ นี่ครับ ดันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องกุ้งสายซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ